สวัสดี ฉันเบอร์ทูธที่เป็นไททัน60เมตร ฉันไรเนอร์ที่เป็นไททันเกาะ เอาแล้วนะเบอร์ทูธเอาเลย ยาอีเออผมไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยนี่นายจะโดดลงมาจริงเหรอใช่ใช่ใช่ฉันจะโดดลงไปเองโอ้ยเอ้ย นายเป็นไรเปล่าโอ้ย ผมไม่เกี่ยว นายทำอะไรอ่ะ จะไปดู จะดูภาพคริสตาอยู่ อืม อืม ฮ่า อ่ะ นี่ นี่ใส่ชุดใส่รองเท้าให้นี่เพื่อน ว้าว สุดยอดไปเลย เฮ้ย นี่ เอเลี่ยนนี่นะ ไปดูไหมเพื่อน ไปเถอะ วิ่งแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับก็